ไหวบ่ยาย มีหยังก็บอกได้เด้อ แม่นช่วยบ่ได้หลาย ก็ดีกว่าบ่ได้ช่วย อืม มีหยังก็บอก ปรึกษาได้ ดีกว่าสิเก็บไว้คนเดียว คำคำนี้แมวเหมียวถามคนรู้จักอยู่นี่นะ เพราะว่าแมวเหมียว อ่า รู้ว่าในชีวิตคนไทยอยู่เมืองนอกอะว่าเป็นจั่งใด เพราะเราอยู่นี่ แล้วเรารู้ว่าคนอยู่นี่นี่รู้สึกจั่งใด ก็เลยได้ถามกันว่าไหวบ่ยาย ไหวบ่ ถ้าบ่ไหวก็บอก เออ มีหยังก็ปรึกษา แม่นบ่ได้ช่วยหยังหลาย เออ ก็ได้ ได้เป็นที่รับฟัง ก็ยังดี ยังได้ระบาย ยังได้เว้า ได้มีหมู่คุย อืม เคยถามนะคะ พี่เลาก็บอกว่า ไหว พี่ไหว อืม พี่ทนมาฮอดปานนี้ พี่ไหว ขอบใจหลายๆ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ล่ะ แต่เฮา เฮารู้ว่าพี่เพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ อืม เพิ่นบอกมาจั่งซั้น แต่เนี่ย ในเนี่ย อืม อุกอั่งเอา เข้าใจเลย เพราะว่าน้ำเสียงของพี่เลาน่ะ บอกเลยว่าทุกข์ มีความทุกข์ แต่บ่อยากให้เอาความทุกข์มาให้เฮานะ เข้าใจเลย อืม นี่ล่ะค่ะพี่น้อง คนไทยที่มาใช้ชีวิตมา มาเป็นลูกจ้างเพิ่น มาเฮ็ดงานเมืองนอก อืม ด้วยเหตุผลต่างๆนานาของแต่ละคนก็แตกต่างกันนะ อืม มันก็บ่สามารถที่สิมาบอกกันได้ทุกคนเนาะ ถ้าบ่มีคนคนหนึ่งเว้าออกมา ก็บ่มีไผรู้ดอกว่า คนอื่นสิเป็นคือเฮาบ่ หรือเฮาแค่คิดไปคนเดียว เนี่ย เมื่อก่อนแมวเหมียวก็คิดจั่งซั้นนะ จากเมื่อก่อนที่เจ้าของเป็นเสาหลักของครอบครัว ทั่วสิ อ่า ปล่อยได้วางได้ ทั่วสิอยู่กับความคิดกับของได้ มันก็ใช้เวลาหลายปีเติบ อืม ทั่วสิเบาบางภาระกับของลง เท่ามื้อนี้ก็ยังมีภาระอยู่ แต่ก็ปลงได้หลายเติบ ทำใจได้หลายอย่าง เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมามันสอนเฮาพี่น้อง มันสอนให้เฮาเรียนรู้ที่สิอยู่กับมัน ว่าเรียนรู้ว่าสิบริหารจัดการจั่งใดกับปัญหาที่เข้ามา อืม เข้าใจละ ปัญหาหลักมันก็บ่ต่างกับไผจักคนดอก ที่แมวเหมียวลงคลิปไปน่ะ คือทุกคนปัญหาคล้ายๆกัน ที่มาอยู่เมืองนอก หรือไปเฮ็ดงานกรุงเทพ หรือออกนอกบ้านมาน่ะ มาหาอยู่หากิน มาทำงาน มาหาเงินส่งครอบครัว เพื่อหยัง เพื่อให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุข ให้ครอบครัวมีฐานะดีขึ้น ให้ครอบครัวสุขสบายขึ้น อืม แต่ถามว่ามันลำบากบ่ ที่ออกมาดิ้นรนลำพัง ลำบาก บอกเลยว่าลำบากมาก แต่คนที่อยู่ทางบ้าน เพิ่นบ่เข้าใจจุดนี้ดอก เพิ่นเข้าใจแค่ว่าเออไปทำงานมีเงินเดือนมีรายได้เนาะ ถ้าเป็นรุ่นผู้เฒ่าเพิ่นสิบ่คิดหยังหลายดอก เพิ่นก็สิบ่ค่อยรู้ เพราะว่าเพิ่นบ่เคยมาจะรับจ้าง บ่เคยมาเป็นลูกน้องไผ คนอ่าผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นก็สิอ่าแค่ไปไร่ไปนาไปรับจ้างไปอ่ารับจ้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไปรับจ้างแถวบ้าน เพิ่นก็สิบ่เคยได้ไปอยู่ในระบบอ่าลูกจ้างนายจ้าง หรือสภาพแวดล้อมแวดล้อมที่มันตรึงเครียดเนาะนั่นล่ะ เพิ่นก็สิสิบ่เข้าใจในจุดนี้ปานใดอืมในเมื่อเฮาก้าวขาออกมาแล้วค่ะพี่น้อง ในเมื่อเฮาเป็นเสาหลักของครอบครัวเฮาก็ต้องสู้ แมวเหมียวเชื่อว่าทุกคนที่ออกนอกบ้านมาหรือแม้กระทั่งคนที่ขยันจริงๆ หาเงินหารายได้ให้ครอบครัวจริงๆอืมมีความสามารถหลายหลายยอมรับความเก่งความสามารถตรงนี้นะคะพี่น้องมิฉะนั้นแล้วก็สู้ไปนะคะ แม่เหมียวก็สิสู้แต่ละมื้อแต่ละเว็นคือกัน เพราะว่าแม่เหมียวก็มีภาระที่ต้องรับผิดชอบอยู่เนาะอืมอ่ามื้ออื่นก็เป็นวันจันทร์แล้วพี่น้องคะก็สิก็สิอ่าบ่ค่อยได้ลงก็สิเลิกเลิกงานมาพู้นล่ะจั่งสิได้ตอบคอมเมนต์ต่อเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็วันหยุดแมวเหมียวก็บางเทื่อมันคิดหยังบ่ออก บางเทื่อก็อยากเว้าอยากระบายกับอ่าเพื่อนๆ เอฟ ซี เนาะบางเทื่อก็พี่ๆน้องๆที่อ่ามาอยู่เฮ็ดงานข้างนอกประเทศ อยากได้เว้าได้คุยกันนะเพื่อแบ่งปันบ่ได้มาสอนนะคะ ช่องแมวเหมียวบ่ได้สอน คือแสดงความคิดเห็นเออแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของกันและกันได้ค่ะพี่น้องแชร์ประสบการณ์ได้นะคะบ่ได้มาสอนนะคะ บอกก่อนนะคะ คือมีหยังก็เว้าๆไปเนาะจากความรู้สึกนึกคิดของเฮาจากความรู้สึกจริงๆ จากหัวหัวใจของเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยววันจันทร์ก็เริ่มเฮ็ดงานแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นสิพาปั่นจักรยานไปเฮ็ดงานเนาะค่ะว่าอากาศมันสิเป็นแบบใดแมวเหมียวก็ลุ้นว่าสิบ่มีฝนเนาะจั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้ามื้อนี้ก็หลับฝันดีนะคะพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนจ้า